ในยุคที่เงินเฟ้อขณะที่เงินหนึ่งร้อยบาทซื้อก๋วยเตี๋ยวได้เพียงสองถ้วยหลายคนต้องคิดหนักทุกครั้งที่ควักกระเป๋า แล้วถ้าควักเท่าไหร่ได้คืนเท่านั้นล่ะ อัลลอฮ์ทรงสัญญาไว้ในสุเราะห์อัลบากอเราะห์อายะห์ที่สองร้อยเจ็ดสิบสองว่าและสิ่งดีใดๆที่พวกเจ้าบริจาคไปมันก็จะถูกตอบแทนโดยครบถ้วนแก่พวกเจ้าและพวกเจ้าจะไม่ถูกอยุติธรรม อยากรีบบริจาคเลยใช่ไหมครับ แล้วถ้าการบริจาคของคุณเป็นผลบุญญาริยะห์ที่ไหลเข้าบัญชีความดีของคุณอย่างต่อเนื่องแม้คุณจะจากโลกดุนยาไปแล้ว แล้วยังสร้างเกราะคุ้มกันให้ครอบครัวของคุณ ลูกหลานของคุณให้อยู่ในสังคมที่เข้มแข็งด้วยศีลธรรมสีขาวล่ะ ยิ่งอยากรีบทุ่มเทบริจาคเข้าไปอีกจริงไหมครับ ร่วมบริจาคสร้างอาคาร White Channel หรือบริจาคตามความประสงค์กองทุนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้ที่บัญชีมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติเพื่อสร้างอาคารใหม่ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเลขบัญชี หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง หก สาขารามคำแหง แปดสิบเจ็ด ธนาคารกรุงไทยเลขบัญชี ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ สองหกหนึ่งสามเก้า แปด สาขาศรีนครินทร์